ใครที่เล่น Snapchat แล้วใช้ฟิลเตอร์นี้จงระวัง เพราะมันคือฟิลเตอร์แห่งความตาย ใช้แล้วจะต้องมีอันเป็นไป แนะนำหนังตุยกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของสาวน้อยคนหนึ่งที่อยู่บ้านคนเดียวในค่ำคืนอันแสนห่อเหี่ยวเปลี่ยวใจ เธอเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น Snapchat ถ่ายฟิลเตอร์หมาแลบลิ้นน่ารักใสๆ และส่งให้เพื่อนของเธอ จากนั้นเธอก็เปลี่ยนฟิลเตอร์เป็นมงกุฎ แต่เธอก็ยังไม่พอใจ เพราะว่าเธออยากได้มงกุฎ สิบแปด อัน เลยเปลี่ยนฟิลเตอร์เป็นกระต่ายฟันเหยินน่ารัก แต่เมื่อเธออ้าปาก จากกระต่ายที่สุดแสนน่ารัก ก็กลายเป็นกระต่ายบ้าคลั่งแสนโรคจิต น่ากลัวสยดสยอง เธอก็ตกใจมาก แต่ก็คิดว่าเป็นฟิลเตอร์ที่เอาไว้แกล้งคนตลกตลกๆเมื่อเธอยกกล้องขึ้นฟิลเตอร์ก็ติดตรงประตู ราวกับว่ามีหน้าคนอยู่ตรงนั้น เธอจึงหันไปมองและเรียกชื่อจอนนี่ พอหันกลับมาฟิลเตอร์ก็ยังติดอยู่ เธอเลยกดไปที่หน้าเธอให้ เอ ไอ ตรวจจับอีกที แล้วมันก็ติดแค่หน้าเธอ จากนั้นเธอก็ทำการยกกล้องขึ้นมาอีกที ฟิลเตอร์ก็ติดตรงประตูอีกแล้ว เธอเลยจ้องไปที่ฟิลเตอร์นั้น แล้วจู่ๆมันก็อ้าปากขึ้นส่งเสียงดังจนเธอตกใจ ลุกขึ้นหันกล้องหลังไปที่ประตู ฟิลเตอร์ก็ยังคงติดอยู่ จากนั้นหน้ากระต่ายก็ค่อยๆลอยขึ้นมาเหมือนกับว่าคนคนนั้นกำลังค่อยๆลุกขึ้น แล้วก็มีเสียงฝีเท้าวิ่งเข้ามาพร้อมกับฟิลเตอร์ที่พุ่งเข้ามาชนเธอจนล้ม เธอเลยรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็หันกล้องเช็คว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ก็ไม่พบอะไร เธอเลยสลับเป็นกล้องหน้า และพบว่ามันอยู่ข้างหลังเธอแบบระยะประชิด เสียงหายใจของมันดังมากทำให้ผมของเธอปลิวสะบัดหวั่นไหวไปกับสายลม และแล้วมันก็คำรามและก็จู่โจมเธอ ไม่เล่นทั้งครอบครัวตัวฉันอูอีอีอาถ้าใครไม่อยากโดนคำสาปก็พิมพ์มาว่าไม่รับคำสาปแล้วส่งต่อคลิปนี้ไปให้อีกสิบคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ